แล้วฉันจะคืนพ่อของแก ฉันไม่สนนะโวย
กรอบจุดแข็ง
อยากได้ตำหนิพ่อขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันจะออกมาให้แกดู
เดี๋ยวจะเพิ่มครับวันนี้
พ่อขอโทษครับ ผมมากับคุณมาได้ยังไง นี่ฉันอยากจะเสียมารยาทนะครับ
อันนี้มาฝากเฉยๆครับ
ขอให้คุณช่วยกลุ่มของฉันด้วยค่ะ ก็ท้าเช็คคุณเข้าใจผิดหรือเปล่า เขาก็เป็นแค่ฉันซ่อม เขาจะเป็นหมอได้ไง โอ้ยมาทำเรื่องที่น่าโมโหขนาดนี้เขาเป็นคนที่
แหม เพิ่มดูสปอยหนังด้วยนะครับผม
เลยไม่ต้องแล้ว หมอหวง เริ่มครับ
นี่เราก็ตั้งฟังด้วย
เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณแทงเข็มนี้ลงไป นายท่านจะตายในทันที ท่านเป็นหมอมาสิบกว่าปี
นะครับคุณน้ำเพิ่มเจียวไข่ด้วย ผสมไข่เจียวแบบฟูๆ
ไปเลย
อันนี้ก็ตั้งน้ำมันไว้เจียวไข่เลยครับผม เป็นหมูขลุกขลักลงไป นี่ผมทำเองนะครับผม ดูขามันนะครับผม ซอสหอย คุมนัว สับปะรด ภูเขา บามหอม สายน้ำตาลครับผม เมนูใหม่ครับเมนูใหม่ ของสุดท้าย ดัง โอ้โห โอ้อย่างนี้จมูกไม่ต้อง รุนแรงมากครับผม โอ้โหสุดยอด กระเพาะใหญ่ น้ำตาล มาส่งไข่เจียวแบบขั้นเทพ โอ้โหฟูมาก เรียบร้อยครับผม น้ำมันออก จะรีดน้ำมันอีกครั้งหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยครับผม นะครับ พริกน้ำปลาหอมๆ โอ้ย จานยักษ์เลยครับผม พริก ไข่เจียวขึ้นดูหอนๆเลยไข่เจียวเต็มๆ เดี๋ยวมา จวดกันครับผมจะอร่อยขนาดไหนสวัสดีครับผม อ่าครับโอ้ จานยักษ์เลยสุดยอดครับผมแล้วก็ ไข่เจียวแบบขั้นเทพครับบอกเลยไข่ทอดแดงสีนี้รับประกันความแซ่บ นะครับ อืม เมนูที่เด็ดแล้วครับผม ว้าวสุดในร้านเนี่ยครับ อืม พอดีเป๊ะเลย แต่หมูกรอบผมเห็นมันแข็งขึ้นมาครับเป็นหมูอายุเยอะขึ้นมานะครับไข่เจียวด้วย แต่ก็อยากให้ว้าวเลยต้องนะครับ พริกน้ำปลาลงไป ครับยังไงครับผม อ่า แซ่บมากเลยอย่างมากมายมหาศาลครับผม สุดๆ ถูกพริกน้ำปลาทั้งสุดยอด ใบกะเพราหอมรุนแรง ตักใหญ่จังหน่อย เด็กๆครับยังไง เพิ่งหยกหลายหน่อยเดี๋ยวครับผม เพอร์เฟกต์เลยครับ น้ำปลาราดลงไปอีก หมูกรอบชิ้นนี่สวยมากเลย <laughs> ลืมสอบมัน <coughs> สอบกามไปก่อนอ่าปากไงวะไรมากิน หืม จะกินเลยกู จะปากเต็มคำ ของทุกอย่างเกลี้ยงเลยครับผมขายดีแต่มื้อนี้ ร้านก๋วยเตี๋ยวไม่เปิด อื้อหือ ผมมักฟิวไข่เจียวแล้วก็ไข่ดาวครับผม แต่ผัดกะเพราเนี่ยมันต้องเป็นแบบไข่เยิ้มๆเพื่อราดนั่นคือที่หนึ่งของแบบ กะเพราครับผม ไข่ดาวแบบยังไม่สุก แล้วไข่เจียวเนี่ย ชอบมาก อื้อหือ อืม ฟังเสียง <laughs> ใบกะเพราต้องแบบนี้ครับผมหอมรุนแรงมาก กัดถึงหอมแบบ ฟิน คือผมเอามาปลูกไว้อยู่เลยครับตอนก็ ฤดูที่ใบมันจะ บ่ค่อยมีปานใดครับถึงผ่านฝน อืม หอม ทีเด็ดนี่บักนาวดองด้วย อุ๊ย แบบบักนาวดองก็เพิ่มไปเลย อืมครับ ต้องมีกลิ่นน้ำปลาแบบ ยังไม่ผ่านความร้อนครับ อื้อหือ สุดยอด อืม อืมทีเด็ด บักนาวดองด้วย อืม ยอด อากาศเริ่มหนาวแล้วครับช่วงนี้ ก็จะได้เหยาะๆก็มีแฮงแล้ว <laughs> หลุดปากทุกคำแต่ทีนี้ไง บรรยากาศน่าไป กางเต็นท์บนภูเขาครับฤดูหนาว อืมน้องมาขอแล้ว อืม น้องมาเล่นด้วยแล้ว กินได้แล้วมันเผ็ด เอาให้ลองเดี๋ยวให้ลอง เอา มันเผ็ด เดี๋ยวกินกับไฟเลย มาแล้ว อืม ไหนเพิ่มเรียกไปแล้ว อืม อร่อยมากครับผมอืมคือจะเหนือง่ายเลย ตักเบรกแค่ กินได้เรื่อยๆได้แบบติดลมเลยครับผม สะใจ มาครับเดี๋ยวนิดหน่อยจริงๆยิ่งแซ่บด้วยครับเนี่ย เดี๋ยวน้ำปลาสดๆลงไป เจรสชาติของ ฝีมือผัดกะเพราเต็มๆครับจริงๆครับเดี๋ยวน้อยๆแบบนี้นี่ คลุกเลย อื้อหือ อร่อยมาก ทีเด็ดกับใบกะเพราครับผมยำถึงหอมแห้ง สุดยอดจริงเนี่ย อื้อหือ จุกผม นะครับผม อ่ามื้อแรกมาใบกะเพราครับผมสุดยอด อันนี้กูด นะครับ